เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณน็อตครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณน็อตเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่ตัวเขากับเพื่อนๆที่ทำงาน ออกไป outing ประจำปีกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคกลาง โดยถ้าหากไม่นับเรื่องราวแปลกๆที่คุณน็อตได้เจอ โรงแรมที่ว่านี้มันคือโรงแรมดีโรงแรมหนึ่ง เพียงแต่ว่าคุณน็อตเองเขาดันมาเจอเข้ากับเรื่องราวแปลกๆ เรื่องที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าผีโพง จริงๆแล้วบริษัทของคุณน็อตออก outing กันทุกปีนะครับคุณผู้ฟัง ไปใกล้บ้างไกลบ้างแล้วแต่ผลประกอบการในปีนั้นๆ ซึ่งในปีที่เกิดเรื่องนี้ก็เหมือนกัน ทางพวกพี่ๆทีมจัดซื้อเขาก็เป็นคนหาสถานที่ท่องเที่ยว โดยการออกเดินทาง outing จะเป็นแบบ 2 วัน 1 คืน ไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในภาคกลาง แล้วก็มีการค้างคืนทำกิจกรรมที่โรงแรมที่พัก ซึ่งถ้าหากดูเผินๆแล้วทริปนี้มันก็คือทริปเที่ยวประจำปีทั่วไปเนี่ยแหละ ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนหมด ตั้งแต่ช่วงเช้าแวะเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ จนกระทั่งตอนเที่ยงก็เช็คอินที่โรงแรมตามที่จองเอาไว้ เพียงแต่ว่าในตอนที่มาถึงโรงแรม ทั้งคุณน็อตและเพื่อนคุณน็อตที่เป็นเพื่อนที่สนิทที่ทำงาน ทั้งสองคนเขากลับรับรู้ได้ถึงสิ่งแปลกๆที่โรงแรมแห่งนี้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเท้าเข้าโรงแรมมาเลย ซีนแรกนี่เหมือนซีนในหนังเลยนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าพอคุณน็อตก้าวเท้าลงมาจากรถตู้ อยู่ๆมันก็มีลมพัดมาจากด้านหน้าโรงแรมเข้ามาใส่หน้าคุณน็อตกับเพื่อนอย่างจังๆ แล้วไอ้ลมที่พัดมาก็คือมันพัดมาพร้อมกับฝุ่น คุณน็อตกับเพื่อนที่โดนลมพัดใส่หน้าก็เลยขยี้ตากันใหญ่ ซึ่งในขณะที่ตัวเขากำลังขยี้ตาให้ฝุ่นหลุดออกมาจากดวงตา คุณน็อตดันเห็นว่าที่บึงข้างโรงแรม มันมีอะไรสักอย่างกำลังดำผุดดำว่ายอยู่มันเหมือนเป็นคนกำลังเล่นน้ำแล้วก็ดำน้ำเอาหัวขึ้นลงจากน้ำอะไรแบบนั้น โดยที่คุณน็อตเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ตัวเขาคิดว่านักท่องเที่ยวคงจะมาเล่นน้ำที่บึงข้างโรงแรมละมั้ง แต่ว่าคุณน็อตก็มารู้ภายหลังว่าทางโรงแรมไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นน้ำในบึง เพราะว่าในบึงมันมีบัว ทางโรงแรมเขากลัวว่าบัวจะตายละมั้ง คุณน็อตก็เลยหาคำตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นในตอนแรกที่ลงมาจากรถมันคืออะไรกันโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมไม่ใหญ่นะครับคุณผู้ฟัง บรรยากาศดี ทำเลดี เพราะว่านอกจากห้องพักและส่วนกลางของโรงแรมแล้ว ที่ด้านข้างและด้านหลังโรงแรมยังมีบึงขนาดใหญ่ บึงนั้นสามารถลงไปพายเรือเล่นได้นะครับ แต่มันก็มีการจำกัดพื้นที่ครับว่าห้ามพายไปถึงส่วนไหนส่วนไหนของบึง แล้วขณะพายอยู่ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลาด้วย โดยที่การค้างคืนที่โรงแรมแห่งนี้ คุณน็อตค้างคืนห้องละ2คนห้องที่คุณน็อตนอนค้างคืน มีเพื่อนที่เป็นรูมเมทที่ลงมาจากรถพร้อมกันที่ชื่อว่าอ้นเป็นรูมเมทในคืนนี้ และในช่วงบ่ายของวันนั้นในตอนที่ทุกคนเอาสัมภาระทุกอย่างเข้าห้องพักกันหมด มันก็ถึงเวลาที่คุณน็อตกับเพื่อนๆต้องทำกิจกรรมกันโดยที่ลานกิจกรรมมันก็คือศาลากว้างๆริมบึงหลังโรงแรมนั่นแหละครับ และกิจกรรมในวันนั้นมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยคือเป็นกิจกรรมปกติเนี่ยแหละที่มันดำเนินจนเสร็จสิ้นตามแผนที่วางเอาไว้ พอทุกคนมีเวลาเหลือคุณน็อตกับเพื่อนก็เลยพายเรือเล่นกันที่หลังโรงแรม และคุณน็อตเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ได้เห็นเข้ากับเรื่องราวแปลกๆคนแรก เพราะว่าในขณะที่ตัวเขากำลังพายเรือตามน้ำไปเรื่อยๆคุณน็อตดันเห็นว่าที่ป่าริมบึงมันมีเหมือนกับว่ามันเป็นตัวอะไรสักอย่างกำลังขยับไปมาในพุ่มไม้ มันเหมือนกับว่าเป็นหมาหรืออาจจะใหญ่กว่าอาจจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่กว่าหมาก็ได้กำลังอยู่หลังพุ่มไม้แล้วก็ขยับตัวไปมา แต่ทันทีที่คุณน็อตจ้องมองพุ่มไม้ที่ว่านี้ อยู่ๆมันก็มีตัวอะไรสักอย่างพุ่งพรวดลงจากป่าริมแม่น้ำลงน้ำไป แค่เสี้ยววินาทีที่คุณน็อตเห็นมันมองรายละเอียดอะไรไม่ทันเลยคุณผู้ฟังมันเหมือนกับว่ามันเป็นหมาตัวใหญ่ๆกระโจนลงน้ำมาด้วยความเร็วจนคุณน็อตมองไม่ทัน และการกระโจนลงน้ำของสิ่งที่คุณน็อตเห็นมันก็ทำให้เกิดเสียงดังขึ้นที่ผิวน้ำ จนทำให้เพื่อนคุณน็อตที่กำลังยกมือถือถ่ายรูปอยู่อีกฝั่งหนึ่งต้องหันหน้าควับมองมาทางคุณน็อตแล้วก็ถามว่าเมื่อกี้เสียงอะไร คุณน็อตเองที่เห็นแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเห็นอะไรเขาก็เลยไม่รู้จะตอบเพื่อนไปยังไงคุณน็อตก็เลยบอกเพื่อนไปว่าน่าจะเป็นหมาละมั้งเมื่อกี้น่าจะเห็นหมากระโจนลงน้ำมาแต่ว่าตอนนี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ และด้วยความที่เวลาตอนนั้นมันเริ่มจะเย็นแล้วครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน คุณน็อตกับเพื่อนก็เลยตกลงกันว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะพายเรือเข้าฝั่งไปหาของกิน พอตกลงกันได้แบบนั้นครับคุณน็อตจึงค่อยๆพายเรือกลับ แต่คุณผู้ฟังขากลับที่คุณน็อตพยายามออกแรงพายครั้งนี้มันแปลกๆเพราะว่าตัวเขาจำได้ดีว่าตอนที่พายเรือออกมาเนี่ยคุณน็อตออกแรงพายไม่เยอะออกแรงพายตามปกติเลย แต่ว่าไอ้ขากลับเนี่ยสิคุณน็อตแทบจะออกแรงเป็น2เท่าในการพายมันเหมือนกับว่าเรือมันพายไม่ค่อยไปเหมือนกับมีอะไรสักอย่างมาถ่วงเรือหรือว่ากำลังดึงเรืออยู่ และที่สำคัญเลยก็คือตอนที่คุณน็อตยิ่งออกแรงจ้วงไม้พายตัวเขาดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม้พายเนี่ยมันไปพายติดกับอะไรสักอย่างที่ใต้น้ำทั้งๆที่บริเวณรอบเรือตรงนั้นมันไม่ได้มีบัวไม่ได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคในการพายเลยแม้แต่น้อย และพอยิ่งคุณน็อตพายเข้าใกล้ฝั่งมากเท่าไหร่ที่ใต้ท้องเรือมันก็จะยิ่งสะเทือนเหมือนกับว่ามันมีปลาว่ายมากระแทกที่ใต้ท้องเรือจนทำให้คุณน็อตอดคิดไม่ได้ว่าหรือในอาการแปลกๆขากลับที่พายเรือกลับมันน่าจะเกี่ยวกับไอหมาตัวดำๆตัวเมื่อกี้ที่มันกระโจนลงบึงมาหรือเปล่า คุณน็อตคิดพลางหันหน้ากลับไปมองที่ป่าริมบึงที่เขาเห็นหมาตัวนั้นกระโจนลงมา แต่มันปรากฏว่าใบบัวใบใหญ่ริมบึงใบหนึ่งมันกลับขยับแล้วก็ลอยขึ้นมาเหนือน้ำ ซึ่งสิ่งที่คุณน็อตเห็นอยู่ใต้ใบบัวใบนั้นมันก็คือหัวคน มันเป็นศีรษะของคนที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเพียงแค่ครึ่งใบหน้าเหมือนกับว่าคนที่ว่านี้เขากำลังดำน้ำอยู่และโผล่หน้าขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อมองเรือคุณน็อต ใบหน้าของคนที่คุณน็อตเห็นมันดำสนิท ผิวสีดำเหมือนถ่านเลยคุณผู้ฟัง แต่รายละเอียดและองค์ประกอบของใบหน้าเขาคือมนุษย์ คนดังกล่าวเขาหัวโล้นไม่มีผมไม่มีคิ้วดวงตาของเขาเป็นสีแดงประกายคล้ายกับคนตาแดงจัดๆเหมือนคนกำลังแสบตา และคนที่คุณน็อตเห็นเขาก็จ้องมองมาทางคุณน็อตไม่นานก่อนที่เขาจะมุดตัวลงน้ำไปต่อหน้าต่อตา คุณน็อตเองที่ตกใจและงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเขาก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นมันคืออะไรกันแน่คุณน็อตจึงได้แต่ทำหน้านิ่งๆและเดินกลับขึ้นฝั่งมาปล่อยให้ความงงครอบงำตัวเองต่อไปจนกระทั่งกลางดึกของคืนวันนั้น ด้วยความที่มันเป็นทริปท่องเที่ยวประจำปีเนาะคุณผู้ฟังแน่นอนละมันมีการดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว คุณน็อตกับพี่ๆที่ทำงานก็เลยนั่งดื่มกันตั้งแต่ช่วงเย็นไปเลิกเอาตอนเกือบๆเที่ยงคืน ทีนี้นอกจากคุณน็อตกับพี่ๆที่ทำงานที่มานั่งดื่มด้วยกันมันก็ยังมีคุณลุงขับรถตู้ที่มาร่วมวงดื่มด้วย พอดีว่าลุงแกเป็นคนรู้จักของผู้จัดการครับแล้วก็คุ้นเคยกับพนักงานในบริษัทดีเพราะว่าเวลาบริษัทเหมารถตู้ไปไหนก็จะจ้างลุงแกเนี่ยแหละ ลุงคนขับรถตู้ก็เลยสนิทกับคุณน็อตแล้วก็พนักงานในบริษัท รู้สึกตอนนั้นลุงแกจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำแหละมั้งครับพอลุงแกเดินกลับมาอีกทีนึงลุงแกก็เดินบ่นมาจนพี่ๆในวงเล่าถามลุงว่าลุงบ่นอะไร ลุงแกบอกว่าตอนที่ลุงเดินผ่านรถตู้ตัวเองมันมีหมาดำที่ไหนก็ไม่รู้หลายตัวเลย หมาพวกนั้นมันวิ่งกรูออกมาจากหน้ารถลุงแกบอกว่าหมามันน่าจะมาฉี่ใส่ล้อรถลุงเขาก็เลยหงุดหงิด ในตอนที่คุณน็อตได้ยินสิ่งที่ลุงแกเล่าให้ฟังคุณน็อตก็ถามลุงแกไปนะครับว่าลุงเห็นเป็นหมาจริงๆใช่ไหมมันเป็นหมาสีดำใช่ไหมแต่ลุงแกดันตอบกลับมาว่ามันน่าจะใช่หมานะเพราะว่ามันตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะเร็วตัวมันดำเมี่ยมทุกตัวเลย แล้วลุงเองก็เห็นแค่แวบเดียวนะเพราะว่าพอลุงแกเห็นอะไรเคลื่อนไหวที่หน้ารถลุงแกก็เอ่ยปากไล่ไป พอลุงแกตอบกลับมาแบบนี้ครับคุณน็อตเองก็เลยร้องอ๋อมันน่าจะเป็นหมาตัวสีดำกลุ่มเดียวกันกับที่คุณน็อตเห็นเมื่อเย็นนั่นแหละ แต่มันเป็นหมาจริงๆหรอครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าใบหน้าที่คุณน็อตเห็นใต้ใบบัวมันมีลักษณะคล้ายกับคน ซึ่งหลังจากที่คุณน็อตดื่มจนเมาได้ที่ ตัวเขาก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้ว คุณน็อตก็เลยขอตัวพี่ๆที่นั่งดื่มกันอยู่ขอขึ้นไปนอนก่อน พอคุณน็อตขึ้นไปถึงห้องครับ ตัวเขาก็รีบอาบน้ำแล้วก็ล้มตัวนอน แต่ก่อนจะนอนหลับคุณน็อตดันลืมไป คือคิดขึ้นมาได้ว่าเขาฝากโทรศัพท์ชาร์จเอาไว้ที่เคาน์เตอร์ล็อบบี้ ชาร์จเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั่งดื่มกับพวกพี่ๆที่ริมน้ำแล้ว พอนึกขึ้นได้ตัวเขาก็เลยเดินลงจากห้อง ตั้งใจจะลงไปเอาโทรศัพท์ที่ล็อบบี้ก่อน และพอได้รับโทรศัพท์ที่ล็อบบี้คืนครับ คุณน็อตก็ตั้งใจจะเดินกลับขึ้นห้องไปนะ แต่ตอนนั้นเขาดันนึกขึ้นได้ว่าเขามีเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งที่ลืมเอาไว้ที่รถ ประจวบเหมาะกับว่าคุณน็อตเห็นลุงคนขับรถตู้กำลังนั่งดื่มอยู่กับพี่ที่ทำงานคนหนึ่ง ตัวเขาก็เลยเดินไปขอกุญแจรถตู้ เพื่อที่จะเอาเสื้อแขนยาวที่เบาะรถตำแหน่งที่ตัวเขานั่งมาเมื่อกลางวัน ซึ่งรถตู้ของลุงแกครับ ลุงแกก็ดันเอาไปจอดอยู่ที่มุมด้านใน มันเป็นมุมในสุดของลานจอดรถของทางโรงแรมเลยครับคุณผู้ฟัง ที่จอดด้านในเนี่ยมันเป็นจุดที่จอดอยู่ติดกับริมบึง กว่าคุณน็อตจะเดินเท้าไปถึงรถตู้ มันก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่เป็นนาที และบรรยากาศในตอนนั้นมันก็ช่างบิ้วซะเหลือเกิน ลมเย็นๆกับแสงพระจันทร์ที่ไม่ได้สว่างมากนัก ประจวบเหมาะกับไฟทางเดินในสวนที่มันสลัวๆจนสามารถมองเห็นได้เพียงแค่พื้นหินกับพุ่มไม้ข้างทาง และทันทีที่คุณน็อตเดินจวนจะใกล้ถึงรถตู้ ในระยะสายตาของเขามันดันเห็น ว่าที่หน้ารถ ท้ายรถ ข้างรถ รวมถึงบนหลังคารถ มันมีเงาดำๆคล้ายกับหมาสีดำหลายตัว หมาพวกนั้นกำลังเดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบรถไปหมด ไอตอนที่สายตามันยังไม่ทันจะปรับเข้ากับความมืดได้ มันก็เห็นเป็นสัตว์สี่ขาคล้ายกับหมาเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่วินาที พอสายตาของคุณน็อตมันเริ่มชินกับความมืด สัตว์สี่เท้าตรงหน้าที่คุณน็อตเห็น มันกลับไม่ใช่หมา แต่มันคือคน มันคือคนที่กำลังเดินสี่เท้า คนพวกนั้นตัวดำสนิท หัวโล้นไม่มีเส้นผม และทันทีที่คุณน็อตเดินเข้าไปใกล้พวกเขา คนพวกนั้นก็หันหน้ามองมาทางคุณน็อตทันที ดวงตาสีแดงกล่ำและคราบเลือดที่เต็มปากพวกเขาทำให้คุณน็อตตกใจจนยืนตัวแข็ง คนพวกนั้นเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนคน เพราะว่าบางคนเขาก็อ้าปากเผยให้เห็นฟันเป็นซี่ๆคล้ายกับฟันปลา บางคนก็กำลังคาบกบสดๆที่ถูกกัดจนขาดครึ่ง บางคนก็กำลังแทะกินอะไรสักอย่างที่คล้ายกับปลา ภาพที่คุณน็อตเห็นนี่ตัวเขาเห็นเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น มันเหมือนกับว่าพอคุณน็อตเห็นตัวเขาก็ตกใจ คนพวกนั้นตรงหน้าคุณน็อตก็ตกใจคุณน็อตเหมือนกัน เพราะว่าทันทีที่คนพวกนั้นเขารู้สึกตัว ทุกคนก็กระโดดบ้างวิ่งบ้าง กระโดดลงน้ำในบึงไปต่อหน้าต่อตาคุณน็อตเลย คุณน็อตในตอนนั้นก็เลยได้แต่ยืนนิ่งสับสนกับสิ่งที่ตัวเองเจอ คือคุณน็อตเขาไม่รู้ครับคุณผู้ฟังว่าตัวเองจะเรียกสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีดี มันเป็นตัวอะไรสักอย่างที่คุณน็อตไม่เคยรู้จักมาก่อน พอตัวเขาเริ่มตั้งสติได้คุณน็อตก็เลยรีบวิ่งเอากุญแจรถไปคืนลุงคนขับรถตู้ไม่องไม่เอาแล้วเสื้อแขนยาวรีบกลับขึ้นห้องแล้วก็พยายามข่มตานอนจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ทุกคนกินข้าวเช้ากันหมดแล้วคุณน็อตกับพี่ๆก็เช็คเอาท์แล้วก็นั่งรถตู้ออกจากโรงแรมมาตามปกติ รู้สึกว่าขับรถออกมาจากโรงแรมได้ไม่กี่ร้อยเมตรเองมั้งครับคุณผู้ฟังยังไม่ทันจะออกถนนใหญ่เลยเพื่อนของคุณน็อตเขาดันเห็นลุงคนนึงหาบไข่ปิ้งขายอยู่ข้างทาง เพื่อนคุณน็อตเขาก็เลยขอให้ลุงคนขับรถจอดรถซื้อไข่ปิ้งก่อน แล้วทีนี้พอมันมีคนนึงลงไปซื้อกินคนอื่นๆก็ลงไปซื้อด้วยนะสิคุณผู้ฟังแล้วไข่ปิ้งของลุงแกดันอร่อยเพราะว่ามีน้ำจิ้มมะขามราดให้มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนบนรถรวมถึงลุงคนขับรถตู้ลงมาซื้อไข่ปิ้งกันทั้งรถเลย ซึ่งในช่วงระหว่างที่ลุงแกกำลังปิ้งไข่ให้พวกคุณน็อต ด้วยความที่ลุงแกเป็นคนอัธยาศัยดีเนาะคุณผู้ฟังลุงแกก็ชวนคุยไปเรื่อยถามกันไปถามกันมาพอลุงแกรู้ว่าพวกคุณน็อตเพิ่งจะออกมาจากโรงแรมริมบึงลุงแกก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง ลุงแกบอกว่าเจอของดีไหมล่ะ ทุกคนที่นั่งล้อมวงซื้อไข่อยู่ก็ต่างปฏิเสธนะครับเพราะว่าคืนนั้นเนี่ยทุกคนเมาหมดเลยไม่มีใครเจอเรื่องอะไรแปลกๆแต่ว่าคุณน็อตเนี่ยสิเจอ ตัวเขาเจอแต่ก็ไม่ได้ตอบลุงแกไปนะว่าตัวเองเจอพวกพี่ๆเขาก็เลยถามลุงขอให้ลุงเล่าให้ฟังหน่อย สรุปแล้วก็คือโรงแรมแห่งนั้นที่พวกคุณน็อตเข้าพักครับมันเพิ่งจะสร้างมาได้ไม่กี่ปีนี้เองแล้วการสร้างโรงแรมที่ว่านี้เจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาดันไปซื้อที่ดินติดกับบึงเก่าเอาที่ดินตรงนั้นมาทำโรงแรมที่มีบึงเป็นของตัวเอง โดยที่เจ้าของโรงแรมเขาก็ไม่รู้เลยว่าไอ้บึงที่ว่านี้แม้แต่ชาวบ้านท้องที่เนี่ยเขายังไม่กล้าเข้าไปยุ่ง เพราะว่ามันมีเรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าของลุงแกแล้วว่าที่บึงหลังโรงแรมแห่งนั้นมันเป็นรังของผีโพง ผีโพงนี่เป็นผีตามความเชื่อท้องถิ่นของภาคหนึ่งในประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟังมันคือผีที่ไม่ได้หลอกคนแต่ถึงมันจะไม่หลอกมันก็สามารถทำอันตรายได้นะ บ้างเขาก็ว่ามันหาพวกหรือถ้าหากมันทำคนตายได้ในพื้นที่ของมันผีโพงพวกนั้นก็จะเอาคนตายเนี่ยแหละเป็นพวกพ้องเป็นบริวารของเขาต่อไปคือว่าหาคนมาช่วยต่อตัวเองแล้วก็มาช่วยกันหากินนี่แหละครับรุ่นปู่รุ่นย่าของลุงแกก็เลยสั่งห้ามลูกหลานไม่ให้ไปเล่นที่บึงนั้น และถึงจะสั่งห้ามไปมันก็ยังไม่วายมีคนไปตายที่บึงนั้นทุกปี จนกระทั่งหลายปีหลังจากนั้นผ่านไปครับพอหลวงเขาตัดถนนผ่านนั่นแหละชาวบ้านเขาก็เลยย้ายไปอยู่ติดถนนกันหมด พื้นที่ริมบึงพอมันเป็นที่โล่งทำเลดีมันก็มีโรงแรมที่ว่านี้เนี่ยแหละมาสร้างติดบึงโดยที่เขตบึงก็ไม่ใช่พื้นที่ของทางโรงแรมนะคุณผู้ฟังเหมือนเพียงแค่โรงแรมเขาสร้างให้ติดบึงเพื่อต้องการให้ได้ทำเลที่ดีต้องการได้วิวของบึงเป็นจุดขายแค่นั้นเอง และหลังจากที่คุณน็อตได้ยินเรื่องนี้จากลุงขายไข่ตัวเขาเองก็มั่นใจ 100% เลยครับว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นมันน่าจะเป็นผีโพงแบบที่ลุงแกบอกแน่นอน และคุณน็อตเองก็หวนคิดกลับไปเมื่อวานที่ตัวเองพายเรือเล่นถ้าหากตอนนั้นเรือคุณน็อตล่มเพราะแรงกระแทกใต้ท้องเรือ คุณน็อตจะรอดหรือเปล่า คุณผู้ฟังครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเป็นคนในศาสนาพุทธหรือว่านับถือศาสนาพุทธ ถ้าหากตัวคุณมีความรู้เรื่องสังสารวัฏคุณผู้ฟังอาจจะทราบดีว่าอบายภูมิเนี่ยมันมี4ภพภูมินั่นก็คือเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและก็สัตว์นรก อสุรกายคือหนึ่งในอบายภูมิที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นอบายภูมิเบื้องต่ำที่ค่อนข้างจะมีความทุกข์ทรมานในการอยู่อาศัยเนาะสัตว์นรกหรือว่าสัตว์เดรัจฉานตรงนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วสัตว์นรกแน่นอนก็อยู่ในนรกเนาะสัตว์เดรัจฉานก็คืออยู่ในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่อะไรพวกนี้ล้วนแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้นครับส่วนภพภูมิเปรตก็อาจจะคุ้นหูกันดีสำหรับคนไทยนะครับที่เขาเรียกว่าเปรตมาขอส่วนบุญอะไรก็ว่ากันไปจริงๆแล้วเปรตมีหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ฟังไม่ใช่ตัวสูงปากจูมือโตเท่าใบลานแค่เท่านั้นมีหลายรูปแบบมากเลยแล้วแต่เวรกรรมที่เขาทำแต่ว่าเรื่องราวนี้ครับคุณน็อตเล่าให้ผมฟังว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าผีโพงเนาะผีโพงครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะถ้าผิดถูกขออภัยการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันคืออสุรกายครับคุณผู้ฟังอสุรกายาเป็นคำสองคำที่มาเชื่อมกันนะครับจริงๆแล้วมันก็แปลได้หลายความหมายนะครับคุณผู้ฟังเป็นผู้ที่ไม่มีตัวตนบ้างเป็นผู้หลอกลวงบ้างหรือเป็นผู้ที่อายในร่างกายบ้างอย่างเช่นผีโพงในเรื่องราวนี้ครับเป็นอสุรกายที่เวลาเขาเจอคนเขาจะหลีกหนีคนเนาะก็คือเหมือนกับว่าเขากลัวคนอะไรทำนองนั้นกลัวคนอื่นจะเห็นร่างกายตัวเอง จริงๆแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันนะคุณผู้ฟังคนที่มาเกิดในภพภูมิอสุรกายเนี่ยคือเขาเวลาหากินก็หากินได้ไม่อิ่มท้องหรอกครับเวลากินก็กินของดีๆไม่ได้กินมูดกินคูดกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยเพื่อให้บรรเทาอาการหิวแต่ทีนี้มันก็จะมีอสุรกายหลายรูปแบบเนาะเห็นคุณน็อตเขาบอกว่าชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับในบางตำรานะคุณผู้ฟังเขาก็ว่ากันว่าอสุรกายเนี่ยสามารถแปลงเป็นคนได้เขาว่ากันว่าอสุรกายเนี่ยเขาก็ทำร้ายคนได้เหมือนกัน เหมือนกับการหาบริวารทั่วไปนั่นแหละครับถึงเขาจะกลัวคนแต่เขาก็ทำร้ายคนได้แบบหลบๆซ่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราเอามาเทียบกับเรื่องราวนี้ที่คุณน็อตเจอผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะลงล็อกนะเพราะว่าตอนที่คุณน็อตเขาพายเรือใช่ไหมครับคุณผู้ฟังเขารู้สึกเหมือนกับว่าใต้ท้องเรือเนี่ยมันมีอะไรพุ่งชนอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับถ้าเกิดเป็นอสูรกายตนนั้นที่คุณน็อตเจอแล้วเขาพยายามจะคว่ำเรือคุณน็อตจริงๆถ้าเกิดเรือมันล่มคุณน็อตเสียชีวิตตรงนั้นคุณน็อตอาจจะกลายเป็นพวกพ้องของเขาหรือไม่ก็กลายเป็นบริวารของเขาไปเลยอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าตรงนี้ผมคิดเองเออเองนะครับคุณผู้ฟังข้อมูลมันค่อนข้างคลุมเครือเนาะแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานใดๆมายืนยัน เอาเป็นว่ามันน่ากลัวนั่นแหละครับถึงอสูรกายมันจะไม่เหมือนผีไม่เหมือนวิญญาณที่มาแลบลิ้นปลิ้นตาให้คุณดูแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำให้คุณเสียชีวิตได้ตัวคุณเองเนี่ยแหละโลกหลังความตายอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะต้องไปอยู่ที่บึงบึงนั้นไปเป็นบริวารของเขาหรือไม่ก็เป็นพวกพ้องของเขาช่วยกันทำมาหากิน คลิปวิดีโอนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นผู้สนับสนุนรายการของเราอย่างเป็นทางการนั่นก็คือร้านแหวนรุ่นราคาประหยัด P Corner Jewelry ครับคุณผู้ฟังร้านแหวนรุ่น P Corner Jewelry ครับเป็นร้านรับผลิตแหวนรุ่นคุณภาพดีฟรีบล็อกฟรีแบบการันตีด้วยประสบการณ์การทำงานมากกว่า10ปีแล้วก็ผลงานการออกแบบแหวนรุ่นกว่า 1,000 สถาบันเลยและโปรโมชั่นจากรายการของ108เรื่องหลอนครับคุณผู้ฟังสั่งผลิตที่25วงขึ้นไปสามารถสลักชื่อฟรีได้ทุกวงเลย และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณน็อตตัวคุณเองคิดว่าสิ่งที่คุณน็อตเจอคืออสูรกายที่เป็นผีโพงเหมือนที่ผมอธิบายให้ฟังหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ